เปิดแชทไลน์ทางร้านขายพวงหรีดค่ะ ไม่จบไม่สิ้นแม้จะออกมาอธิบายงัดหลักฐานออกมาแบบหลักฐานเด็ดเลยยายสิทธิ์
ค่ะ
แต่ก็ไม่เชื่อบอกว่าแพรวพราวตอแหล
อื้อฮือ พี่น้องคะ เรื่องพวงหรีดใช่ไหม
ใช่
มันเป็นเรื่องบังเอิญหรือเปล่าสาวเนย
คือมันมีดราม่านั่นแหละค่ะ
ค่ะ
ดราม่าแล้วแพรวพราวก็ทนกระแสทนแรงกระแทกไม่ไหวจึงได้มีการออกมาโพสต์หลักฐานการสั่งพวงหรีดโพสต์หลักฐานในเรื่องประเด็นดราม่าหนึ่งแพรวพราวสั่งการให้ลูกน้องเอาสีม่วง
ค่ะ ค่ะ อืม
สองพวงหรีดสีม่วงมีซะที่ไหนเกิดมาไม่เคยเห็น
ค่ะ
นะคะทุกคนสองประเด็นนี้แหละที่มันเป็นประเด็นมากๆคือก่อนหน้านี้ได้มีการพูดไปแล้วค่ะยายสิทธิ์หลังจากที่แพรวพราวเนาะก็คือออกมาออกมานี่แหละออกมาโพสต์เชื่อว่าหลายคนเห็นแล้วแต่มันมีประเด็นอีกประเด็นหนึ่งขึ้นมาไงทุกคนคือแพรวพราวออกมาโพสต์บอกว่าพวงหรีดสีม่วงนี่มีปัญหาอะไรกันหรือคะหนูงงที่โอนสั่งไม่ได้บอกว่าสีไหนนะเกิดแต่กับกูนะคะทุกคนซุ่มปึกมันผิดกระบูนสุติกระบูนแปลว่าอย่างเงี้ยสิ
ค่ะ อืม ค่ะ กระบูนก็หมายถึงว่า มดลูกสุด <laughs> นั่นล่ะพี่น้อง
<laughs> นั่นแหละค่ะแพรวพราวบอกอย่างนี้เดือดมากๆเลย
<laughs> ค่ะ
หลังจากที่โพสต์ออกไปแล้วเพมพิรดาก็เข้ามาเพมพิรดาเข้ามาบอกว่าแม่แพรวสั่งผ่านหนูเองอยากให้ทุกคนมีสติในการเสพข่าวนะคะก็มีการออกมาพูดแล้วเป็นแชทของเพมพิรดากับทางแพรวพราวแสงทองว่าไม่ได้มีการสั่งการใดๆและอีกประเด็นหนึ่งที่ขอพูดย้ำเน้นย้ำแต่กสิทามย่ายสิทธิ์นำ
ค่ะ ค่ะ
ย้อนว่าอยู่มาโดนคือเห็นพวงหลีดหลายแบบ
ค่ะ
พวงหลีดสีม่วงมันมีบอ
ถามยายสิทธิ์บ่นี่
แมนค่ะ
สมัยแต่กี้บ่มี
นั่นแหละค่ะ
แต่ทุกวันนี้หลายๆบ่ว่าสิเป็นงานใหญ่ๆ ศิลปินใหญ่ๆ หรือคนในวงใหญ่ๆ ตะวงแบบว่าเครือญาติที่มี
วงการ
วงการใหญ่ๆ มีทุกสีพี่น้อง ทุกมื้อนี้
ใช่ค่ะ
มีทุกสีอีหลีพี่น้อง ถ้าเฮา ถ้าเฮาพิจารณา ถ้าเฮาสำ
นะคะ
เอ่อ คิดเบิ่งอะพี่น้องคะว่ามีอีหลีจะว่าสีชมพู
มีสีชมพูก็มี
สีม่วงสีชมพูมีหมดพี่น้อง พวงหรีดสังเกตเบิ่งค่ะ
ค่ะและ
บ่ได้มาเข้าข้างเด้อค่ะนี่
แมนค่ะประเด็นมาเข้าข่างเพราะประเด็นนี้แพรวพราวก็ได้มีการแนบข้อมูลรายละเอียดบอกว่าพวงหรีดสีม่วงนี่เหมาะสำหรับผู้ไว้อาลัยแบบว่าไว้อาลัยผู้อาวุโส
บ่ค่ะ ค่ะ
อาจารย์หรือบุคคลที่เคารพนับถือเพราะฉะนั้นมันมีค่ะ
อื ม มีอีหลีพี่น้อง
ใช่ค่ะทุกคนแต่บางคนก็บอกว่ามีแล้วไงฉันไม่เคยเห็นนะคะหลังจากนั้นที่มีหลายๆเพจเอาไปลงว่าแพรวพราวแสงทองออกมางัดหลักฐาน
อืม อา ค่ะ
ก็มีชาวเน็ตหลายฝั่งที่ไม่เชื่ออาทิเช่นเลยนะคะเดี๋ยวจะเปิดให้ดูเลยค่ะทุกคนมีหลายๆคนไม่เชื่อมีหลายคอมเมนต์เลยออกมาบอกว่าแพรวพราวเนี่ยสตออีกแล้ว
ค่ะ
แล้วยังบอกอีกว่าสำหรับเรื่องนี้นายกับลูกน้องก็คือน้องพิมพิรดานั่นแหละคงจะโทรหากันแหละ
ค่ะ
ใช่อยู่ที่ออกมาพูดว่าสีนั้นสีนี้แต่มันของเบื้องสูงมันไม่ใช่นะคะทุกคนอันนี้ไม่ได้ว่าเข้าข้างแต่
ค่ะ
มันไม่ใช่นะคะ สีม่วงมันสามารถเบื้องต่ำก็สามารถ
ได้เหมือนกัน
สามารถได้เหมือนกันนะคะ ทุกคน
แถวบ้านยังมีเลยพี่น้อง อันนี้เว้าเว้าจากที่เห็นมาอีหลีค่ะพี่น้องคะ
ใช่ค่ะ แมนค่ะสมัยนี้มันหลากหลาย
สมัยแต่ก่อนผู้เฒ่านะเฮาน่ะมีแต่หันว่างานขาวดำก็คือขาวดำสาวเนย
ค่ะ ใช่ค่ะบ้างค่ะ
ทุกวันนี้หลากสีพี่น้อง
ใช่ค่ะ บ้างก็บอกว่าอธิบายยังไงก็รู้ว่าอยากเอาชนะสำหรับแพรวพราวแสงทอง
ค่ะ
ยิ่งทำยิ่งเดือดควรอยู่เงียบๆนะคะ
ค่ะ
ขนาดออกมาอธิบายแล้วชัดเจนแล้ว คนก็ยังไม่เชื่อในประเด็นนี้นะคะ ก็คือเอาง่ายๆคือไม่เชื่อบอกว่าแพรวพราวน่ะ สร้างเรื่องขึ้นมา
ค่ะ
แต่วันนี้จะพามาเปิดดูแชทไลน์ค่ะทุกคน เป็นแชทไลน์ของทางร้าน ที่ชาวเน็ตหรือว่าใครก็แล้วแต่แบบว่าอดใจบ่ไหวนะนะอยากถาม
ค่ะ อยากถาม
ได้มีการทักไป บอกว่านี่นะคะทุกคน
แชตของทางร้านค่ะ
แชทของทางร้านค่ะ บอกว่าพวงหรีดของคุณแพรวพราวที่ให้ทางร้านออกแบบเลย พี่ไม่ได้สั่งว่าสีอะไรใช่ไหมคะ ทางร้านก็บอกว่าใช่ค่ะดราม่าเต็มไปหมดเลยตอนนี้หาว่าทางแพรวพราวจงใจทำพวงหรีดสีม่วง
ค่ะ
คนเจ้าของร้านก็บอกว่า เพราะตอนสั่งก็ไม่ได้ระบุธีมมาค่ะ ก็คือไม่ได้บอกว่าเอาสีไหน
อืม ค่ะ
นั่นแหละค่ะ พวกคนที่ไม่รู้ก็เอาไปดราม่าว่าเจาะจงสีม่วงทั้งทั้งที่เราให้ทางร้านออกแบบให้
ค่ะ
แล้วทางร้านก็บอกว่าใช่ค่ะ ทางร้านก็ตกใจเหมือนกัน เพราะปกติโทนสีม่วง ย้ำนะคะ โทนสีม่วง สีชมพู เหลืองส้มขาวฟ้า คือปกติของโทนสีสันพวงหรีดค่ะ ไม่มีเจตนาอะไรในแง่นั้นเลย
ค่ะ
แล้วยังบอกต่ออีกว่าแพรวพราวซันก็คือเป็นเปิดแชทเลยว่า ให้เขียนแพรวพราวแล้วก็ซันวงศธร
ค่ะ
พวงหรีดเอาราคา สองพัน
ค่ะ
ทางร้านก็บอกว่าได้ค่ะพี่ในเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาที
ค่ะ
ต่อมาเวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีผ่านไปประมาณหนึ่งชั่วโมงทางร้านทำเสร็จแล้ว ได้มีการถ่ายรูปพวงหรีดที่เป็นประเด็นนั่นก็คือสีม่วง
ค่ะ
มาให้และบอกว่าลัดคิวให้เลยนะคะพี่บ่ายสามคนจะเข้าไปส่งนะคะ
ค่ะ
ทางฝั่งนี้ก็บอกว่าโอเคค่ะ ถึงหน้างานประมาณบ่ายสามถึงหกโมงเออถึงสี่โมง
ค่ะ
โอเคค่ะ ชัดเจนนี่คือแชท
อันนี้คือแชตทางร้านนะคะพี่น้องคะ
ใช่ค่ะ
อืม อันนี้ก็คือจักสิหาหยังมาเว้า
จากสี่หายังมาเว้าแล้วเปิดแชทกับเปิดแล้วคันบด
อ่า เปิดแชตก็เปิดแล้ว ถ้าบ่เชื่อก็จักสิว่าจั่งใดอีกพี่น้องคะ
ทางด้านชาวเน็ตที่ได้เห็นแชทไลน์นี้ก็บอกว่าโอ๊ยเหนื่อยแทน
แม่นอีหลี
อธิบายไปได้ก็คือเก่าโบเศร้าโบสวง
จับตามองทุกเรื่องจั่งซี้ก็บ่ไหว
ใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะทำอะไรก็เป็นเรื่องเป็น อ่า ประเด็นไปหมดพี่น้องคะจั่งซี้ก็
ค่ะ
ถามว่าก็เห็นใจแพรวพราวอยู่เดะพี่น้อง
ในเรื่องนี้เนาะ
ในเรื่องนี้เห็นใจเพิ่นอยู่เดะพี่น้อง
คือซัดกันเดือดมากๆเลย
ซัดกันแรงโพด แล้วก็เป็นเรื่องที่แบบไม่สมควรที่จะเป็นเรื่องที่ร้ายแรงขดราม่าที่
นะคะ ดราม่า คือ
รุนแรงขนาดนี้
เห็นมาเมื่อคืนยายสิทธิ์นำคอมเมนต์เนาะ
อืม ค่ะ
บอกไปฮอดแบบว่าเอาให้พ่อมึงเถอะเอาให้แม่มึงเถอะ
เออ คือแรงนะพี่น้อง
จั่งซี้แหมค่ะ
แรงเกินไปอยู่เดะ
เอาให้ตัวเองเหรอ
เออประมาณนั้น
งานศพตัวเองเหรอ ทำไมใส่ชื่อตัวเอง
ประ เออ
พวงหรีดบ้านใดบ่ใส่ชื่อคนให้
แม่น พี่น้องคะ
เคยเห็นอยู่ติพวงหรีดบ่ใส่ชื่อ
ผู้ผู้ ผู้ให้
คนให้ผู้ให้ผู้มอบให้อะ
เออ เพิ่นสิรู้ติ เจ้าภาพเพิ่นสิรู้ติว่าของไผของไผ ทุกอย่างแหละ พัดลม ติดพัดลมจั่งซี้เพิ่นก็ยังมี
แม่น
ต้องมีชื่อว่านางนั้นนางนี้เดะพี่น้อง
แล้วยังมีดราม่าอีกนะว่า เขียนตัวหนังสือสีดำอาลัยตัวเองเหรอ
อืม
พวงหรีดบ้านใดตัวหนังสือสีแดงสีเขียว
อา
สีฟ้า สีส้ม
นี่แหละพี่น้อง ถ้าคนจะขุด ถ้าคนจะหาเรื่องมันบ่จบบ่สิ้นดอกพี่น้องคะ เรื่อง เรื่องใดที่ควรผ่าน เรื่องใดที่
ใช่ค่ะ
อย่า อย่าสะเอาเสียทุกเรื่องมาเป็น drama เสียหมดพี่น้อง
โอ้ ใช่ชาวเน็ต
อือ อย่างงี้มันก็แย่อยู่นะกับชีวิตคนคนหนึ่งที่ต้องมารับทุกเรื่อง
เออเดือด
รับทุกอย่าง บ่ไหวเดะพี่น้อง เห็นใจมนุษย์คือกันนำเดะ
แม่นค่ะ คือบางทีมัน
ค่ะ
มันเป็นเรื่องที่แบบว่า คือบางคนเขาเข้ามาคอมเมนต์นะคะ ทุกคนบอกว่าละอายใจบ้างไหม คนที่ไป drama เขาโดยที่ไม่มีมูลเหตุ
อืม
เป็นอุปทานหมู่โดยการแบบว่าคนนี้ผุดประเด็น
ค่ะ
ก็พากันไปคอมเมนต์แบบว่า
โยงกันไป
โยงกันไปแซวซาวว่า
มันสิเป็นกลุ่มใหญ่กลุ่มกลุ่มหนึ่งพี่น้องคะที่สำหรับสิเข้ามาแขวะเนี่ย
ใช่ค่ะ
มีแน่นอนแหละอา
ใช่ค่ะ แต่มันแรงแพรวพราวเลยต้องออกมาพูด คือไม่จำเป็นต้องอธิบาย
ใช่
แต่ว่าเพราะว่าแพรวพราวเจอดราม่ามาหลายเรื่อง แต่เรื่องนี้มันลามไปถึงแบบว่า พ่อแม่ป้าพี่น้อง
พ่อแม่ อืม
คนใกล้ชิดนะคะทุกคนมันก็เลยต้องออกมาพูด
ทุกคน ค่ะ
ถ้าไม่พูดก็คือไม่จบ พูดแล้ว
พูดยังไม่จบเลย
พูดแล้วยังไม่จบเลย แต่เชื่อว่า
อา ยังจะขุดคุ้ยกันต่ออีก
ขุดคุยกันต่อแล้วคลิปนี้นะคะ
อ่าแต่ละมื้อ
เออ
ค่ะ
คลิปนี้สิเป็นคลิปสุดท้ายแล้วของเฮาคือบ่อธิบายแล้วคือกัน
ค่ะ